อ่าสวัสดีครับ กลับมากับ Toy's Mo Channel นะฮะ วันนี้เรามาแกะกันพลา เอ๊ะ ต้องเรียก plamo สินะ High Grade Amplified Kujinmaru ครับ อ่าสำหรับตัวนี้นี่ก็ออกมาต่อจาก Ryujinmaru นะฮะ ก็ อ่ามาดูในกล่องนะฮะ ก็สีทองนะครับ ทองมนๆนะฮะ มีฐานให้ อ่า นะครับ อ่ะ มาเริ่มที่ส่วนหัวก่อนเลย หัวนก อันนี้สติกเกอร์จะไม่มีนะฮะ ที่ลูกตาก็จะเป็นแบบ อ่า ชิ้นส่วนพลาสติกนะฮะ มาประกอบประกอบเป็นลูกตาแทน ก็มีลูกเล่นอ้าปากได้ อ่า แยกสีมาก็โอเคดีนะครับ ติดอย่างเดียวว่า ไม่ได้ทองเงา ทองตุ่นๆ อ่า นี่นะฮะ ก็ใส่ด้านข้างไปปึ๊บ ก็พยายามไม่ลงล็อกนะฮะ ก็บางทีก็กลัวหัก <laughs> นะครับ ก็ออมๆไว้ อ่า นี่ลูกตาที่บอกสีแดงนะครับ ระวังหล่นนะครับผม อ่า โอเค แล้วก็อันนี้ประกบที่ส่วนหัวนะครับ อ่ะ ประกอบเสร็จไปแล้วกับส่วนหัวนะฮะ อ่ะ ติดชิ้นสุดท้าย นี่เรียบร้อยนะฮะ ก็รายละเอียด ดีเทลโอเคนะครับ อ่ะ ต่อมาก็ส่วนของคอกับลำตัวนะครับ ไอ ส่วนของคอก็จะแยกมาเป็นชั้นๆนะฮะ อ่ะ ประกอบไม่ยากนะครับตัวนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับราคาแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะแพงไปหน่อย ไม่รู้ว่าคิดฐานดิสเพย์สามร้อยหรือเปล่านะฮะ อ่ะ แล้วก็เออติดด้านข้างนะครับ ดีเทลรายละเอียดก็สวยงามเหมือนเดิมนะฮะ สีขาวก็จะเป็นแบบขาวเมทัลลิกนะฮะ แบบเดียวกับ Ryujinmaru นะครับ อ่ะ เออแล้วก็สติกเกอร์มีแผ่นเดียวฮะ ติดกับหน้าอกนะครับ อ่ะ เออ อ่ะ ติดกับส่วนนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ขอประกอบโครงอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่า ประกอบนะ เออ ชิ้นสุดท้าย เออ อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ ส่วนของลำตัวนะครับ อ่ะ ส่วนของปีกซ้ายขวาก็ประกอบเหมือนกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากส่วนของด้านนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นจอยพลาสติกจอยยางนะฮะ ก็เสื่อมเมื่อไหร่ก็ปีกร่วงนะครับ <laughs> ปีกตก อ่ะ อันนี้ก็ แล้วก็อันนี้โครงปีกอ่า แล้วก็ปืนอ่า ปึ๊บ ส่วนปีกสีฟ้านะครับ อ่าแล้วก็ปลายปีก นะฮะ กดให้แน่นก่อนนะฮะเพื่อความชัวร์ อ่าจะขัดใจปลายปีกนิดนึงนะฮะก็ ไม่สามารถกางได้แบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรกางสุดนะฮะมันก็ประมาณกางมาได้แบบนิดนึง แต่ประกอบไม่ยากนะ นะฮะอันนี้ อ่าเดี๋ยวอ่าอันนี้ ก็เป็นจอยไว้ใส่กับกรงเล็บนะครับปีกกลางได้แค่นี้ฮะ อันนี้ก็ใส่กรงเล็บอ่าอันนี้ก็ อันนี้ขากับกรงเล็บ เท้านะฮะก็ประกอบไม่ยาก อันนี้ก็ส่วนของเขาเรียกอะไรเอวอ่ากับ ด้านหลัง อันนี้ ปีกหลังนะฮะ เรียกว่าอะไรก้นนกเหรอ <laughs> อ่า แค่นี้เองปึ๊บ อ่าแล้วอันนี้ก็โล อ่าสำหรับอันนี้จะเป็นไอ้นี่ก่อนก้นอ่า แต่สามารถแยกออกมาเป็นโล่ได้นะครับ เอวเรียบร้อยนะแล้วก็มาประกอบกัน อ่าก็เริ่มจากขาก่อนอ่าแล้วก็ลำตัว กับปีกนะฮะเป็นจอย อ่าหัวก็จอยน้อยหนึ่งอ่านั่นแหละปึ๊บ เสียบอ่ะเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ส่วนของ Kujinmaru นะครับ แล้วคราวนี้ก็มีดัดเล่นท่าได้อ่านิดนึง หัวหงายประมาณนี้อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอเท้าหลุด อันนี้ก็ทำเท้าเรียบๆแบบ เขาเรียกอะไรบินแบบพุ่งอ่า ไงหัวได้ยาวมาก ตรงปืนขยับได้นะฮะอ่าปลายปีกขยับได้แค่นี้นะครับ นะฮะสำหรับ Kujinmaru อ่าก็ส่วนสำคัญก็คือเอามารวมกับ Ryujinmaru นะฮะก็มาเป็นแพ็คหลัง ขั้นแรกก็ถอดดาบออกก่อนปึ๊บ อ่าแล้วก็จะมีชิ้นส่วน ไว้ติดกับเอวนะครับอ่า อันนี้ เป็นที่เขาเรียกอะไรที่วางดาบคาดดาบ สำหรับ mobile suit กันดั้มก็ ใส่ปืนไรเฟิลอ่า นี่ ใส่ดาบอ่าแล้วก็Kujinmaruมา ก็หงายคอนะฮะตรงนี้ครับปึ๊บ หักคอเขาเรียกหักคอนก <laughs> ก็จะมีช่องใส่ สำหรับ เสียบกับแพ็คหลังนะฮะเนี่ยอันนี้ปึ๊บ อันนี้จะอยู่ในส่วนของ Kujinmaru อยู่แล้วชิ้นส่วนอ่าแล้วก็เสียบใส่หลังไป ถามว่าเป็นไงเกะกะอ่าแน่นอน นะฮะดีอย่างเดียวมีฐานดิสเพย์นะฮะ อ่ะเอาหัวออกเอาโล่ออกนะฮะ โล่มาติดข้อมือตรงนี้ได้อ่า ส่วนพี่หัวนกก็มาใส่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วคราวนี้ก็จะใช้จอยตัวเก่าของ Ryujinmaru ฮะที่ใส่เป็นกรงเล็บ มาใส่เป็น กับหัวนกแทนอ่านี่ครับ เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับลูกเล่นคูจาอ่า Kujinmaru อ่า ก็ถามว่าก็สวยอยู่นะฮะไม่ได้น่าเกลียดมากแต่ราคา ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อ่ะจบแล้วนะฮะกับการ Review Kujinmaru นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ขอบคุณที่รับชมครับบาย